ฟาด ไอ้ หัวหยองสิเบิกเงินบอก แต่มันเบิกบ่ล่ะ
เจ้าตัว จะเห็นมันบอกว่า
บอกว่าให้ไปถามเจ้า
แต่ว่าอันมันก็โทรบอกข่อยแล้ว
คือขันนั้นเบิกขันตัวนี้นี่หัวหน้าทีมต้องรับผิดชอบเด้
แต่ว่า แม่นข่อยก็บอกมันเมื่อคืนนี่ล่ะว่าเฮ็ดงานให้เพิ่นให้คุ้มเงินเพิ่นเด้
เออ
เอออย่าหนีข่อยว่า
อันสิไปอีหลีก็คือให้มันครบ5,000
อันนี้มื้อนี้ข่อยสิซื้ออันตะเกียบกับอันเทปกาว มาสองคน
จังเบิก หอมมาไว้ไหม
ดาว
ต้องส่งหมายเลขบัญชี ส่งหมายเลขบัญชี
โอนบ่ บ่มีบ่
จ้าหนูพิมพ์มาในแชทเลย
ก็จะไปใส่มื้อนี้แม่ แม่นั่นแหละ
มื้อนี้งานน้ำกันเด้ มื้องานยายนี่สวีเดนนังสิม่วน
มันสรุปแต่มวนนี่เลยนะเรา
เพิ่นละขึ้นห้านน้ำเฮาบ่ค่ะ
มาสิว่าไปส่งอู
ไปส่งจังไหนไปน้ำกัน
อย่าเฝ้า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 ไปประทัดไทยน้ำมัน มามามา
เขาจะนั่งเล่น
ซ้อซ้อซ้อ
อ่ะ
ซ้อซ้อ เนี่ย คุณซ้อ
ว่าแม่นแม่รัดเด้ เด้
พี่น้อง ขึ้น มาจากงานหนองบัวลำพูมาหาบอส
รถทาง
นี่แหละเอา
เจ้าจะเป็นหมัวเนาะน้องบัวลำพูใส่เลย
กาฬสินธุ์กาฬสินธุ์
เออน้องบัวลำพูมาพันกาฬสินธุ์บอก
เออ
มาเป็นสีชมพูชุมแพ
เออนั่นล่ะ
เออ
มันคู่นี่มันคู่ ซ้อซ้อมึงพูดด้วยซ้อซ้อจ๋า ซ้อจ๋า ซ้อสุดที่รักของหนูซ้อ
บอเจ้ามาแล้วนั่น
ใช่ โอ้ย
แล้วมากวนนะดังตั้งแต่บอลแก้วคนน่ะ
แม่นมันจะพอนแก้มคือยกสูงกัน
ไอ้ยิ้มกับบ่ได้
สีไหลมันเป็นสลายบ่
เหลือใจแต่ตอนเพิ่นมาถ่ายรูปข้างหน้าเวทีแหม่เจ้าสิยิ้มไปจังใด
พันโยกสูงอีหลีแม่นมึงอีหลี บ่เขาขายขาดแล้วขายเนี่ยเขาขายขาดแล้ว
แก้มแดงแท้
เรื่องอย่างอะไรนะ ที่นี่ที่ไหน
โอ้ยไปพี่เป่าเอ้ยขอจูใจน้ำเจ้าตี
ที่นี่ลอสแอนเจลิส LA ค่ะ
เป็นอย่างไร
นี่คือดีแดนแห่งความรัก เธอไม่มีความรัก
บอกให้มาซื้อบ่แท้ก็ว่าบ่มีเงิน
หายไป
บายบายพ่อป้าเราจะแต่งตัว
เรามาแต่เว้น
นะ
ฮ่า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 
ผู้บ่าวไอ้แจ็คกี้
เออรับไปแล้วรับไปแล้ว
ถาม
รับไปแล้วรับไปแล้วขี่รถไปแล้วไปแล้ว
ไม่ต้องบอก
บอสมาตามครับ ความรักเอ่ยงดงามอย่างนี้
จะของได้บัตร
ชั่วชีวิต
จะของได้บัตร
อืม
ให้ไอ้บอยเทศก่อนบ่ผ่านได้บ่
คอยกระสิ
อกหักเตะ
ฟ้าเอ่ยฟ้าทำไมนะต้องมากันได้
ให้เก่งเด้อ
ผมว่าเห็นหรอก มันกับพี่พ่อใหญ่ครับเจ้าอยู่เป็นเจ้าสีเป็นเจ้าไอ้นั่นนั่นนี่พ่อใหญ่ครับเจ้าได้
โอ้ยแต่
สวัสดียูทูบเบอร์ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะพี่น้อง
ยูทูบเบอร์สู่ชีวิตมากนี่เป็นซื้อเครื่องบินบิน
ไปแล้วแม่นุ่มไปแล้ว